เคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มีแอปมาใหม่มาแนะนำนะ ซึ่งแอปนี้เป็นแอปเลี้ยงสัตว์นะ พวกเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะอะไรประมาณนี้นะ ตรงเมนูด้านล่างก็จะมีประมาณ3เมนูนะทุกคน ก็สังเกตดูนะ เมนูแรกตรงนี้รูปม้าจะเป็นในการ เลี้ยงสัตว์อะแบบให้อาหารสัตว์ ส่วนเมนูที่2เป็นตรงเก็บพวกพืชผักอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เรากดเข้ามาใช่ไหมก็กดตรงนี้เลย มันเขียนว่า collect แล้วก็เห็นไหม ได้ อันนี้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยเราก็ได้มะเขือเทศมาแล้ว3อัน30สนับ แล้วก็กดมาตรงนี้เก็บหญ้า มันตรงด้านล่างมันจะมีบอกนะว่าหญ้าเนี่ยมันเลี้ยงสัตว์อะไร มันให้อะไรกิน แล้วก็ตรงนี้มันให้อะไรกินอย่างเงี้ย มันก็มาเลื่อนเก็บดูได้มีเยอะ มีเยอะอยู่ กดไป กดตรงนี้ กด collect รับไป กดตรงนี้รับไป มีเยอะนะเดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บ โอเค ทุกคนเมื่อเราเก็บ พวกผักพวกอาหารเสร็จแล้วก็มากดตรงเมนูม้าเหมือนเดิมนะ แล้วก็มากดตรงนี้ ตรง แพะเหรอ แพะหรือแกะเนี่ยน่าจะแพะแล้วมั้ง กดเข้าไปก่อน แล้วก็เราจะมีหญ้าใช่ไหม อันนี้คืออาหารของสัตว์ตัวนี้นะ แล้วก็เพิ่มไป ไอ้ที่เราเก็บมาแหละ เพิ่มไปให้มันเลย กดบวกเนี่ยเพิ่มไปนะ แป๊บนึงแป๊บนึง แล้วนี่ก็ให้มันไป กดบวกไปกัน มันจะมีจำนวนบอกนะว่าให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่นะเนี่ยเห็นไหมไอ้เขียวๆเนี่ยแต่ว่า มันเยอะจัง แป๊บนึง มีถึงไหมนะ มันค้างจัง เดี๋ยวเรากดพอให้แล้วก็กดตรงนี้ดูนะ เห็นไหมไอ้หลอดตรงเนี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาก็คือว่ามันใกล้จะอิ่มแล้วถ้าเกิดเต็มนี่ก็คือมันอิ่มเรียบร้อย เดี๋ยวกดเพิ่มอีก เดี๋ยวเราขอเพิ่มก่อนนะ โอเคทุกคนเมื่อเพิ่มกดตรงนี้มันหลอดนี่เต็มแล้วก็กดตรงนี้ฟีดตรงนี้ โอเค เห็นไหมมันอิ่มเรียบร้อยแล้วมันคือมันเต็มแล้ว แล้วไปตรงอะไรมันก็เต็มหมดละหลอดเต็มหมดละโอเคตัวนี้อิ่มกดกากบาทออกแล้วก็ไปเพิ่มให้กับตัวใหม่แล้วเดี๋ยวเพิ่งเราอย่ามาลืมกดตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะเป็นการรับพลังงานเหรอหรือว่า XP ใช่รับ XP เพราะเราจะใช้ XP ในการแลกเป็นเงินนะ กดรับตรงนี้ไป แล้วทำไมไม่ขึ้น XP โอเครับไปแล้วล่ะนี่ มันก็ มาทำในสัตว์ตัวนี้ตัวต่อไป กดฟีดตรงนี้เข้าไป แล้วก็ให้อาหารมันเหมือนเดิม โอเคเต็มแล้วก็กดฟีดตรงนี้อีกครั้ง โอเคเต็มเรียบร้อยเห็นไหมมันอิ่มแล้วตัวนี้กดกากบาทออก กดตรงนี้เหมือนเดิม XP นี่นะมันมีเยอะอยู่นะทุกคนให้ไปเก็บอาหารเก็บพวกหญ้าพวกอะไรมา แล้วก็เอามาให้สัตว์ตรงนี้นะนี่ตรงนี้จะเป็นของการเลี้ยงสัตว์ตรงนี้ก็จะเป็นการเก็บอาหารนะ แล้วก็เมนูตรงนี้ จะเป็นการเชิญเพื่อนนะคัดลอกลิงก์ไปเชิญเพื่อนได้เลยนะ ส่วนเมนูถอนเงินนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ ในการถอนเงินไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะมันจะเป็นอีกลิงก์หนึ่งนะมันจะเป็นลิงก์ในการถอนเงินเดี๋ยวเรากด โอเคทุกคนนี่ก็จะเป็น หน้าในการถอนเงินนะสมมติว่าทุกคนกดลิงก์ถอนเงินที่ใต้ล่างคลิปมาแล้วก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยเข้าสู่ระบบไอ้ที่เรา ใช้อีเมลอะไรล็อกอิน เกมเมื่อกี้เข้ามาใช้เมลอะไรใช้รหัสอะไรก็ล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยเลยนะกดเข้าสู่ระบบ นี่นะมันจะเป็นหน้าในการถอนเงินนะนี่เลื่อนลงมาข้างล่าง นี่เห็นไหม มันจะเป็นการแลกเงินก่อนนะ เหรียญ119เหรียญจะเท่ากับ 0.01 ดอลลาร์นะ กดเพิ่มมากด ตรงนี้เลยแต่ว่าเหรียญของเรามันยังไม่ถึงไม่พอนะ นี่นะในการแลกเงินถอนเงินก็มาเล่นมาดูได้มันเป็นค่ายเดียวกันกับเกมอันเนี้ยไอเกมกีวีแล้วก็เกมพวกนี้แหละ โอเคแล้วก็สำหรับวันนี้แล้วก็มีเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเกมกับ ลิงก์ถอนเงินไว้ที่ใต้ล่างคลิปประกัน